ผู้ชมครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ตอนนี้ก็มีการแบกรับต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้าคิดเป็นเม็ดเงินสูงถึงประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทนั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับถึงการที่จะทยอยปรับเพิ่มขึ้นค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่าค่า FT นั่นเองซึ่งนั่นแปลว่าทางด้านของภาคเอกชนเองก็จะต้องมีการแบกรับต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นนั่นคือส่วนที่1นะครับส่วนที่2นะครับคือเรื่องความมั่นคงของพลังงานของประเทศไทยตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเพราะถ้าไปดูการใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะวันที่ 23 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาอันนี้ตามเวลาตามข้อมูลสถิติเลยนะครับ 20:49 น.มีการใช้เรื่องของกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับพุ่งทำสถิติสูงที่สุดในรอบปี 2565 นี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับโดยมียอดการใช้ไฟฟ้าสูงที่สุดหรือว่าจุดพีคอยู่ที่ 3936.5 เมกะวัตต์เหตุผลส่วนหนึ่งนะครับเป็นเพราะว่าสภาพอากาศร้อนสะสมต่อเนื่องอันนี้คุณผู้ชมก็คงจะสัมผัสได้คุณอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
พออากาศร้อนเราก็ต้องมีการเปิดแอร์เพิ่มมากขึ้นใช้ตู้เย็นนะครับใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็เลยทำให้ปริมาณยอดการใช้ไฟฟ้านั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับนั่นแปลว่าตรงนี้กลายเป็นโจทย์ที่สำคัญข้อที่2ด้วยนะครับแต่ย้อนกลับมาที่ประเด็นแรกคือเรื่องของต้นทุนถ้าไปดูพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับนี่ถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญมากๆเลยนะครับของบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจโดยเฉพาะภาคการผลิตก็ดีรวมไปถึงภาคบริการด้วยนะครับถ้าคิดเป็นในแง่ของตัวเลขสัดส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของยอดขายเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ4ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรโดยเฉพาะในสภาวะแบบนี้ที่ยอดขายเนี่ยมีการปรับตัวลงมานั่นแปลว่าต้นทุนไฟฟ้าเนี่ยครับจะกลายเป็นต้นทุนที่สำคัญและมีนัยยะอย่างมาก
ค่ะ
ถ้าไปดูปี 2564 ค่าไฟนะฮะอยู่ที่ 3 บาท 62 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
ค่ะส่วนในปี 2565 นะคะเดือนพฤษภาคมนี้ปรับขึ้นไปอยู่ที่ 4 บาทต่อหน่วยหรือเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ 10.5 นะคะอันนี้กฟผ.เองก็มีภาระที่จะต้องแบกค่า FT เอาไว้ซึ่งต้นทุนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยปรับสูงขึ้นตามเรื่องของราคาน้ำมันแล้วที่ผ่านมาราคาน้ำมันก็ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างที่ทราบกันดีถ้าไปดูแหล่งเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะก็มาจากก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ประมาณร้อยละ 64และขณะนี้ต้องนำเข้าบางส่วนมาผลิตกระแสไฟฟ้าและเชื้อเพลิงฟอสซิลไม่ว่าจะเป็นน้ำมันและถ่านหินอันนี้นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าประมาณร้อยละ 20ซึ่งโครงสร้างเชื้อเพลิงการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยแบบนี้เนี่ย ทำให้อัตราค่าไฟของไทยมีแต่ทิศทางขาขึ้นนะคะพูดง่ายๆว่าปีนี้ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีการลดค่าไฟลงตรงนี้เป็นเพราะว่าแรงกดดันของราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกมีแนวโน้มยืนตัวในระดับสูงจากผลกระทบวิกฤตรัสเซียกับยูเครนรวมไปถึงอีกหนึ่งปัจจัยค่ะคุณผู้ชมที่ทำให้ราคาของค่าไฟเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นรายการของเราเคยพูดคุยกันเรื่องนี้ไปแล้วนะคะก็คือกำลังการผลิต LNG ในอ่าวไทยลดลงประมาณครึ่งหนึ่งจากช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนผ่านผู้รับสัมปทาน ก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะปรับขึ้นค่าไฟในปีนี้ยากค่ะคุณเอก
แต่พอค่าไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้การลงทุนพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า solar rooftop เนี่ยได้รับความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับภาคธุรกิจที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าตอนนี้แสดงเจตจำนงเลยนะครับบอกว่าสนใจมากสนใจอยากจะติดตั้ง solar rooftop เพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะสะดุดลงไปบ้างนะครับจากภาวะที่ราคาแผงโซล่าปรับตัวสูงขึ้นไปเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องของอุปทานวัตถุดิบนะครับที่เจอปัญหารวมไปถึงเรื่องของ supply chain ด้วยนะครับนั้นคาดการณ์ต่อว่าในปีนี้ตลาด solar rooftop ยังมีโอกาสที่จะขยายตัวได้ คือถ้าไปดูช่วงก่อนโควิด -19 เนี่ยความคุ้มค่าของการผลิตกระแสไฟฟ้าจาก solar rooftop เนี่ยก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องเลยนะครับท่ามกลางแนวโน้มค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟฟ้าของภาคธุรกิจเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราไปดูตั้งแต่ปี
ค่ะ
2012 เนี่ยส่วนต่างซึ่งก็เป็นค่าไฟที่ประหยัดได้โดยเฉลี่ยนะครับในภาคธุรกิจเนี่ยที่ลงทุนสำหรับการใช้งาน solar rooftop อยู่ในระดับที่มากกว่า 1.36 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2560 ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ปัจจุบันผู้ประกอบการภาคธุรกิจโดยเฉพาะรายกลางและรายใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาใส่ใจนะครับแล้วก็ลงทุนใน solar rooftop เพื่อเป็นการใช้งานมากยิ่งขึ้นอันนี้กลายเป็นเทรนด์เลยนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็นอกจากจะประหยัดพลังงานนะคะคุณเอกในภาคธุรกิจก็ยังมีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยเนาะเป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยที่แคร์เรื่องของพลังงานสะอาดนะคะถ้าไปดูยอดประจำปีนี้นะคะคุณผู้ชมมีการคาดการณ์กันว่าการติดตั้ง Solar Rooftop ประจำปี 2565 ก็ยังมีทิศทางขาขึ้นค่ะส่งผลทำให้ตลาด Solar Rooftop ภาคธุรกิจน่าจะขยายตัวอยู่ที่ระดับ 125.9 เมกะวัตต์หรือเติบโตร้อยละ 54.2 จากปีที่แล้วนะคะ ถ้าไปดูไตรมาสที่ 1 เฉพาะปีนี้เนี่ยมีการติดตั้งไปแล้วนะคะสูงทีเดียวเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 82.6 เพิ่มขึ้นเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะขึ้นสู่ระดับ 31.8 เมกะวัตต์อันนี้ประกอบกับยอด backlog บางส่วนที่อยู่ระหว่างรอการติดตั้งด้วย ซึ่งราคาแผงโซลาร์เซลล์ก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐต่อการนำเข้าหรือว่าใช้โพลีซิลิคอนซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในแผงโซลาร์ที่มาจากมณฑลซินเจียงของประเทศจีนนอกจากนั้นเรื่องของต้นทุนแผงโซลาร์ก็ยังได้รับแรงกดดันจากเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็อลูมิเนียมที่เพิ่มขึ้นด้วยภาวะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งผลทำให้ต้นทุนราคาติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปกลับมามีทิศทางขาขึ้นแหมอันนี้ค่าไฟก็ขึ้นค่าน้ำมันก็ขึ้นแล้วจะหนีมาติดโซลาร์รูฟท็อปค่าแผงโซลาร์รูฟท็อปก็ยังแพงขึ้นด้วยค่ะ
ยังไม่นับอีกหนึ่งประเด็นนะครับประเด็นที่ทางฝั่งของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการสอบสวนอยู่นะครับว่า4ชาติสมาชิกในอาเซียนซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการอนุญาตให้ทางฝั่งของจีนเนี่ยนะครับเข้ามาลงทุนนะฮะผลิตแผงโซล่าแล้วก็ส่งไปที่ทางฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าการใช้ช่องโหว่อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นตอนการสอบสวนถ้าว่าเจอว่าผิดจริงเนี่ยนะครับโดนนะฮะโดนค่าปรับย้อนหลังเลยนะฮะงั้นตรงนี้ก็อาจจะมีผลทำให้แผงโซล่าราคาปรับเพิ่มขึ้นไปอีก และเมื่อประมวลจากปัจจัยต่างๆแล้วครับก็จะเห็นว่าต้นทุนในการติดตั้งเนี่ยนะครับปรับตัวสูงขึ้นไปเยอะมากๆครับอยู่ที่ร้อยละ 7เลยทีเดียวอันนี้เป็นข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับที่ประเมินว่าตัวเลขต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ22ล้าน9แสนบาทต่อเมกะวัตต์นะครับซึ่งการลงทุนโซลาร์รูฟท็อปภาคธุรกิจปีนี้เนี่ยถามว่ายังมีโอกาสไปได้ไหมถึงแม้ว่าต้นทุนจะเพิ่มขนาดนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยฟันธงครับบอกว่ามีโอกาสไปต่อได้เหตุผลมีหลายอย่างเหมือนกันครับอย่างแรกถ้าไปดูครับจะเห็นว่ากลุ่มธุรกิจที่มีสัดส่วนต้นทุนในการดำเนินธุรกิจจากค่าไฟฟ้าที่อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยนะครับตอนนี้เขาก็ต้องมีการปรับตัวนั่นก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกโอ้อย่างนี้ไม่ไหวละนะครับต้นทุนเพิ่มขนาดนี้รายได้นะทางฝั่งของราคาขายก็ปรับลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการเรื่องของค่าไฟนี่แหละมาดูกันครับว่ามีกลุ่มไหนบ้าง หลักๆแล้วก็จะเป็นกลุ่มทางฝั่งของภาคบริการอันนี้ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีทางด้านของโกดังสินค้าเขาใช้ไฟฟ้าเยอะมากครับอยู่ที่ร้อยละ 30.4 ต่อต้นทุนการผลิตโรงแรมก็เยอะเหมือนกันนะครับสัดส่วนค่าไฟอยู่ที่ร้อยละ 27.2 ต่อต้นทุนการผลิตแล้วก็ทางฝั่งของตัวบริหารจัดการต่างๆนะครับห้างสรรพสินค้าอย่างที่เราทราบนะครับพอเราเข้าไปที่ห้างปั๊บโอ้โหเขาเปิดแอร์เยอะมากเลยนะฮะนั่นแปลว่าสัดส่วนของค่าไฟเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ 13.3 ต่อต้นทุนการผลิตนั่นเองซึ่งถ้าดูแบบนี้แล้วจริงๆมีอีกหนึ่งประโยชน์อีกหนึ่งข้อด้วยนะครับคือถ้าว่าเช่นห้างสรรพสินค้ามีการติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไปบังแสงอาทิตย์นะครับทำให้ตัวอาคารเนี่ยนะฮะจะมีความร้อนที่น้อยลงนั่นแปลว่าการเปิดแอร์ก็จะใช้ไฟน้อยลงด้วยเปิดน้อยลงนะฮะนั่นก็แปลว่าต้นทุนในการบริหารจัดการก็จะน้อยลงตามลำดับด้วยนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ตลาดโซลาร์รูฟท็อปในปีนี้ก็น่าจะยังฮอตต่อเนื่องนะคะเพราะว่าผู้ผลิตมาแข่งกันทำการตลาดมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมเดลการผ่อนชำระค่าติดตั้งก็มีการทยอยหักค่าใช้จ่ายไฟฟ้าที่ประหยัดได้จริงในแต่ละเดือนถ้าเกิดว่าใช้โซลาร์รูฟท็อปแทนโครงข่ายไฟฟ้าของภาครัฐนะคะหรือแม้แต่โมเดลที่เรียกว่าลักษณะที่องค์กรธุรกิจไม่ต้องออกเงินลงทุนแล้วก็ค่าติดตั้งด้วยแต่ต้องทำสัญญาซื้อไฟในระยะยาวซึ่งจะได้รับส่วนลดประมาณร้อยละ 10 ถึงร้อยละ 30 นะคะจากอัตราค่าไฟของภาครัฐตรงนี้ก็ขึ้นกับขนาดติดตั้งแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆในสัญญาที่จะเจรจากันค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆนะครับในมุมของเจ้าของอาคารเองก็จะลงทุนน้อยลงนะครับในขณะเดียวกันผู้ประกอบการที่เป็นอาจจะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ในระยะยาวด้วยนะครับเป็นลักษณะของ private PPA นะฮะเอาละครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพาผู้ชมมาติดตามอีกเรื่องหนึ่งอีกแรงสนับสนุนซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเทรนด์นี้มาแรงมากๆนะเพราะทางฝั่งของทางภาครัฐเองก็พยายามที่จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของการซื้อทางด้านของโซลาร์เซลล์นะครับอย่างมากแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเปิดให้กับทางฝั่งของภาคประชาชนนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าอาจจะพลาดเป้าไปบ้างนะครับแต่ตอนนี้มองเห็นอีกกลุ่มหนึ่งละก็คือภาคเอกชนนี่แหละครับภาคธุรกิจกำลังมาแรงมากๆไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของโรงงานและภาคธุรกิจต่างๆปรากฏว่าไปดูตัวเลขสถิติครับมีการติดตั้งแผงโซลาร์รูฟนะฮะบนหลังคาของโรงงานเนี่ยนะครับมากถึง 1,000 เมกะวัตต์เลยทีเดียว หลายบริษัทนะครับเขาบอกว่ามันคุ้มค่านะต่อการลงทุนด้วยนะครับเพราะไม่ต้องซื้อไฟฟ้าจากทางภาครัฐอย่างที่เรียนไปนะครับหน่วยละ4 บาทก็เท่ากับว่าผลิตเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่ก็ประหยัดตังค์ไปมากเท่านั้น
ค่ะคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เนี่ยเขาก็มีการรับซื้อไฟฟ้าจากทางภาคประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจด้วยนะคะส่วนภาคประชาชนถ้าไปดูสถิตินะคะตอนนี้มีจำนวนผู้ติดตั้งทั้งหมด 1,290 รายตรงนี้รวมๆแล้วกำลังการผลิตจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 เมกะวัตต์นะคะแล้วก็อันนี้มีการขยายไปถึงกลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนแล้วสำหรับโครงการโซล่าประชาชนเขาก็มีการกำหนดเงื่อนไขแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็ให้ติดตั้งได้รายละไม่เกิน 5 กิโลวัตต์ซึ่งต้นทุนในการติดตั้งตอนนี้ก็ถูกลงมาบ้างแล้วนะคะอยู่ที่กิโลวัตต์ละประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นอยู่กับวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยสำหรับราคาที่กกพ.รับซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จูงใจในราคามากเท่าไหร่แต่ถ้าคิดคำนวณดูค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าประหยัดค่าไฟได้เยอะทีเดียวลดลงไปเกือบ1 ใน 3นะคะถ้าสมมติว่าเราจ่ายค่าไฟเดือนละประมาณ 10,000 บาทก็ลดลงไปประมาณ 3,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
เพียงแต่ว่าตัวราคาค่าแผงก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ภาคประชาชนเขาก็ต้องคิดคำนวณแหละครับว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่ถ้าราคาลดลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็ไม่แน่ถึงจุดหนึ่งก็คงจะมีความคุ้มค่าอย่างมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ